คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 51 คุณทับทิมจึงได้ยินจากแม่สาวรับใช้ที่มาจากบ้านของทรงศรี เจ้าหล่อนมาแจ้งให้รู้ว่าจะมีแขกมาเยี่ยมทรงศรี ตอนแรกเธอก็ฟังผ่านๆหูไปอย่างนั้นเอง เพราะครั้นจะไปยุ่งกับทรงศรี เพราะไปทีไรดูเหมือนเธอจะต้องบาดเจ็บกลับมาทุกทีไป เพราะทรงศรีพูดจาตรงไปตรงมาที่เธอรับฟังไม่ได้ เธอคิดเอาเองว่าเมื่อลูกสาวคนนี้พิการทางกายเดินเหินไม่ได้ ทรงศรีก็ฝึกปากไว้แทนขา ยิ่งแก่ยิ่งเข้ากันไม่ได้ แม้ทรงศรีจะมีท่าทีนบน้อมคารวะต่อเธอเหมือนเดิม แต่การที่พูดแล้วเธอรับฟังไม่ได้ เป็นเรื่องที่เธอกล่าวหาว่าทรงศรีไม่เป็นลูกกตัญญูเธอค่อนข้างจะทึกทักเอาด้วยซ้ำไปว่าทรงศรีไม่เท่ากับทาริกา ถึงอย่างไรทาริกาก็ยังเป็นลูกสาวคนโปรดเสมอมา แม้ว่าทาริกาจะไม่เคยได้มาปฏิบัติดูแลเธอ แล้วเรื่องนี้คุณทับทิมแก้ตัวไปน้ำขุ่นคลัก ต่อหน้าลูกสาวอีกสองทางนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทวียามที่หล่อนขึ้นมาจากหัวเมืองทางใต้ หรือจะเป็นทรงศรีไม่เว้นกระทั่งพระลูกชาย เธอจะตัดพ้อเสมอๆว่า ดีแต่โทษยายทาว่าไม่ได้มาดูแลใส่ใจแม่ ทาอยู่ถึงอเมริกา ลูกมีผัวมี ที่แม่เทวีเอ่ยแม่ทรงศรีเอ่ยหรือกระทั่งพระก็ยังไม่ได้มาดูแลแม่เลย เทวีนั้นโกรธมาก เพราะคำพูดนั้นเหมือนว่าคุณทับทิมไม่ได้เกรงใจทรงศรีคำว่าลูกว่าผัวของท้าวริกาไม่น่าจะพูดต่อหน้าทรงศรีเลย เพราะผัวของท้าวริกาก็คือผัวของทรงศรีไม่รู้ว่าคุณทับทิมยังสติดีอยู่หรือไม่ แล้วเรื่องที่เธอโทษพระทศพรไม่ได้มาดูแลใส่ใจเธอ เทวีก็เห็นว่ามันออกจะเกินไป อีกทั้งทรงศรีก็พิการ เท่าที่เทวีได้เห็น ทรงศรีดิ้นรนช่วยตัวเอง ไม่เป็นคนพิการทางใจไปอีกด้วย ก็นับว่าบุญถึงไหนๆ แต่คุณทับทิมมองไม่เห็น เทวีจึงหมางเมินไป 2 ปีให้หลังมานี้เทวีไม่ได้มาเยี่ยมเยียนคุณทับทิมอีกเลย แต่มักจะโทรทางไกลมาหาทรงศรีและสารภาพว่า พี่ทนคุณแม่ไม่ได้จริงๆ ยิ่งแก่ยิ่งพูดมากเลอะเทอะไปกันใหญ่ พูดกันไปก็จะทะเลาะกัน แล้วพี่เป็นลูกก็จะเป็นว่าบาปหนัก ว่าดุแม่เอา นี่พี่กำลังติดต่อที่เรียนให้กับลูก จะไปอเมริกา แต่ไม่หรอกนะ เรื่องจะให้ไปอยู่กับยายทาน่ะ พี่เห็นจะไม่เอาด้วย แม้ทรงศรีจะบอกว่าบ้านหลังนั้นเป็นน้ำเงินของเธอด้วย ยายทามันครอบครองเสร็จแล้วนี่ พี่ไม่แน่ใจว่าหลานไป แล้วจะถูกโขกสับไหม คิดดูแล้วกันว่าปิย่ากับพี่พเยียยังอยู่ในบ้านนั้นไม่ได้ สู้ให้พี่ส่งลูกไปอยู่หอพัก แล้วค่อยเรียนไม่ดีกว่าหรอกหรือ หล่อนว่าใครมาเยี่ยมแม่สีนะ คุณทับทิมถามซ้ำหลังจากคิดไปเรื่อยเปื่อยชั่วครู่แล้ว ท่านผู้หญิงค่ะ ว่าไงนะ ท่านผู้หญิงที่ไหนกัน แม่สีไปรู้จักมักจีที่ไหน ตายหรือว่า คุณทับทิมตบเข่าตัวเองฉาดหนึ่ง แม่สีแอบงบงิบบริจาคเงินไปทางไหนอีกล่ะ ท่านผู้หญิงถึงจะแวะมาเยี่ยมเยียน โอ้แม่เจ้ากี่ล้านกันแล้วเนี่ย สมองของเธอคิดไปได้ไกลลิบ เด็กสาวทำหน้ามุ่ย ที่จริงไม่อยากจะมาเรือนใหญ่นี่เลย เพราะคุณทับทิมเป็นคนขี้บ่นจุกจิกไปหมด แต่ทรงศรีใช้ให้หล่อนมาที่นี่ เพื่อขอยืมรถจักรยานเพื่อออกไปซื้ออาหาร เดี๋ยวให้ฉันโทรไปหาแม่สีก่อน หนูยืมรถหน่อยนะคะ เออ เธอไปถึงโทรศัพท์แล้ว แม้จะเสียดายเงินค่าโทร แต่เธอก็กำลังอยากรู้นัก แม่สีหรือ เธอถือสายรออยู่นาน ทำไมช้าจัง ก็ลูกพิการนี่คะ ไม่ได้เดินแต่เข็นรถมา นั่นแหละ กี่ปีมาแล้วน่าจะเข็นคล่อง ทรงศรีจะคิดอย่างไรบ้าง เธอคร้านจะใส่ใจ ท่านผู้หญิงที่ไหนจะมาหาเธอถึงบ้านหรือ ท่านผู้หญิงสวภาคค่ะ แล้วรู้จักกันมาแต่สมัยไหน เธอบริจาคเงินไปทำบุญที่ไหนอีก เปล่าค่ะ อย่ามาโกหกแม่นะ ไม่ได้โกหก เธอจะมาเยี่ยมเยียนเป็นการส่วนตัวค่ะ คนเราไม่รู้จักกันมาก่อนจะมาทำไม ท่านอาจจะไม่เคยรู้จักสี แต่ท่านนับถือหลวงน้องนี่คะ เอ๊ะ แม่รู้จักไหม ท่านผู้หญิงคนนี้ เวลาไปเยี่ยมท่านไม่เห็นท่านพูดถึง อาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้จัก เพราะท่านไม่อยากแนะนำคุณแม่มั้งคะ ทำไมยะ เห็นฉันเป็นคนแบบไหน ไม่แนะนำให้รู้จักกับฉัน ทรงศรีไม่ตอบคำถามนี้ เธอเลือกใช้วิธีจะหัวเราะแทน และนั่นทำให้คุณทับทิมยิ่งไม่พอใจ เธอหัวเราะเยาะฉันละสิแม่สี ดีเหลือเกินนะ รู้จักกับท่านจะมาบ้านฉันทั้งที แต่ข้ามหัวฉันไปหาเธอเสียนี่ เพราะคุณแม่คงจะไม่ยอมรับ หากเธอแวะหาคุณแม่ ฉันก็มีมารยาททางสังคมนะจ๊ะ เธอลงเสียงหนัก ค่ะ แต่มันเกี่ยวกับปิย่าด้วย ปิย่าหรือนางนั่นมันทำไม มาเกี่ยวด้วยตรงไหน เธอว่าหลานชายเธอรู้จักกับปิย่าที่อเมริกา อ๋อ เลยมาดูทางเธอเอาไว้ แล้วเธอก็คงจะกระดีกระดา อวดตัวเป็นแม่เต็มที่สินะ นางปิย่ามันได้ดิบได้ดีมีเพื่อนชายเป็นถึงหลานท่านผู้หญิงเชียวหรือ หรือมันอยู่ทางโน้นมันไม่ได้เรียนหนังสืออย่างที่เธอขุนมัน แต่มันเอาแต่ริกๆใส่ผู้ชาย โธ่เอ้ย จะหาผัวซะแล้ว นี่แน่นางปิย่ามันอายุสักเท่าไหร่กันฮะ19แล้วค่ะ จะมีผัวแล้วสิ ก็19แล้วนี่คะ เธอเห็นดีสินะ แค่เพื่อนชายเท่านั้นเองค่ะคุณแม่ อีกหน่อยคงจะอับอายขายหน้า ไม่ให้กระเทือนถึงคุณแม่หรอกค่ะ ถ้าปิย่าลูกสีจะมีสามี ก็คงจะมีแบบเปิดเผย เพราะเท่าที่สีสอนเอาไว้ และแกเคยได้เห็นตัวอย่างมาจังๆก็คือ แกจะมีสามีแบบไม่ได้ไปแย่งยื้อใครมา คุณทับทิมเงียบกริบไปได้เหมือนกัน เพราะหากพูดต่อก็จะเข้าเนื้อ เนื่องจากท้าวริกาลูกรัก ได้กระทำเรื่องอันรุนแรงเข้าไว้ และเธอก็เหมือนปกป้องท้าวริกาเสมอมา ไม่ว่าท้าวริกาจะทำการสิ่งใด เธอจะเห็นด้วยไปเสียทุกอย่าง ไม่เว้นกระทั่งเรื่องเลวร้ายที่สุด เธอก็ยังเข้าข้างท้าวริกา และนับสุธาเป็นเขยอีกหน รวมทั้งยินดีปรีดาเสมอกับสุธาทิพย์ เมื่อยามที่ท้าวริกาแจ้งข่าวคราวของสุธาทิพย์กลับมา เธอจะเป็นปลื้มเสมอ แต่เธอยังไม่เคยไปถึงอเมริกา คุณทัพทิมกลัวเครื่องบินนั่นเอง หากเธอไม่กลัว เธอคงจะไปเสียนานแล้ว เทวีเคยนินทาลับหลังว่า ให้กลัวไว้ละดี ขืนปล่อยให้ไปถึงอเมริกา คนทางโน้นจะได้ไม่เป็นสุขสงบกันอีกหลายคน ซึ่งทรงศรีก็โล่งอกว่า อย่างน้อยทวิปิยาก็ไม่ต้องผจญกับฤทธิเดชของคุณทัพทิม ที่ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดยิ่งมัน คุณทัพทิมเลยวางหูโครม เมื่อรู้ตัวว่ากำลังจนมุม แม่สีนี่หลงนางคนนั้นไม่เคยเปลี่ยน นี่คงจะดีใจละสิ ท่านผู้หญิงที่ไหนกัน เธอมองดูเวลาแวบหนึ่ง นึกเสียดายค่าโทรศัพท์เป็นนักหนา แต่เธอก็หมุนไปหาท้าวริกาจนได้ คุณแม่หรือคะ ท้าวริกางัวเงียมาให้ได้ยิน ไม่เป็นไรค่ะ ทาตื่นได้ มีอะไรคะ คุณแม่ไม่สบายหรือเปล่า ใจน่ะเต็มที่เลย กำลังไม่สบาย ทำไมล่ะคะ นางปิย่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ยให้ทาพูดเลย พูดทีไรมันแค้น ทางนี้ก็มีเหตุนะ เหตุอะไรคะ ทาได้ยินว่านางปิยามันจะไปกรุงเทพ ใช่ เรื่องนั้นแม่สีมาฟุ้งให้ได้ยินอยู่ แต่ก่อนหน้าจะมา มีท่านผู้หญิงคนหนึ่งจะมาพบแม่สี ท่านผู้หญิง ใช่ เอ๊ะ จะใช่ ทาริกาอุทาน เห็นสุธาขยับตัวมานั่งฟังด้วย เพราะเสียงหล่อนค่อนข้างดัง มีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะคุณแม่ ทารู้มาว่าเขาเป็นหลานชายท่านผู้หญิง คงใช่มั้ง แม่สีอวดว่าจะมาเรื่องหลานชายนี่ นางนั่นมันได้ดีขนาดนั้นเชียวหรือ หนูแทมมี่ต่างหากค่ะคุณแม่ แทมมี่ทำไมกัน เขาชอบแทมมี่ค่ะ อ้าว บางทีท่านผู้หญิงอาจจะไปด้วยเรื่องของลูกสาวอีกคนของพี่ศรีมากกว่ามั้งคะ อย่าลืมว่าพี่ศรีมีลูกสาว2 คน แทมมี่อายุเท่าไหร่ จะ15ค่ะ แค่15เป็นไปได้ไง คุณทัพทีมทำเสียงเหมือนบ่น ตัวเท่าเมี่ยง 15นี่ยังเด็กตัวกระติดเดียวเองนะแม่ทา หนูแทมมี่เติบโตทางนี้นะคะ เนยนมอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เติบโตแบบเด็กฝรั่งอีกด้วย แกเลยค่อนข้างโตเร็ว เธอแน่ใจนะทาว่าเป็นแทมมี่ไม่ใช่นางนั่น คุณแม่ขาจะเลือกใครเป็นคุณผู้หญิงข้างตัว ก็น่าจะเลือกลูกแท้ๆ ไม่ใช่ลูกเจ๊กลูกจีนจากตลาดนี่คะกำพืชพ่อแม่นางปิย่าน่ะ ใครอยากจะได้กัน แล้วอย่าลืมนะคะว่า ครอบครัวทางโน้นไม่ธรรมดา นางปิย่ามันพยายามจะจับคุณเร ถึงขนาดก่อกวนทำให้งานวันเกิดของแทมมี่ยับเยิน แต่อย่าหมายเลยว่ามันจะเผยหน้าชนะแทมมี่ไปได้ ทาไม่มีวันยอมค่ะ พอทาริกาวางหูลง สุธาก็ขยับเข้ามาหา เขาถามถึงทันที มีเรื่องอะไรกัน คุณแม่โทรมาหรือ ค่ะ ท่านว่าท่านผู้หญิงย่าของคุณเร กำลังจะไปเยี่ยมพี่ศรี อาจจะไปเรื่องนางปิย่า มันจะได้ดีแล้วสิ แต่แทมมี่ลูกเรานะคะคุณพี่ แทมมี่ยังมีโอกาสอีกถมเถไป สุธาพูดขัด โดยใจจริงแล้วเขาไม่อยากสูญเสียสุธาทิพย์ให้ผู้ชายคนไหนๆเลย เขาได้รับความซาบซ่านอย่างเต็มล้นจากสุธาทิพย์เสมอมา ยิ่งเสพติดยิ่งติดใจจนไม่อยากให้หล่อนลับลอยหายไป แต่ทาริกายังขวางอยู่จนเขาไม่กล้า ผู้ชายยังมีอีกมากมาย ไอ้หมอนั่นไม่ได้วิเศษเลิศเลอ คุณพี่จะยอมแพ้นางปิยาแล้วหรือคะ วางมือเถิดทา ลูกเรายังเด็กนัก แต่ว่าเขาดึงหน้าหล่อนเข้ามา กอดประเล้าประโลมทาริกา ด้วยบทพิศวาสที่หล่อนติดใจเขาเสมอมา ทำให้หล่อนโอนอ่อนลงกระนั้น ทั้งที่หล่อนถูกเขาพามาถึงฉิมพลี หล่อนก็ยังอดรำพึงไม่ได้ วาสนานางนั่นหรือคะ ทำไมทาไม่อยากจะยอม ทาจะทำให้มันกระเด็นไปให้พ้นคุณเร ถึงจะไม่มีแทมมี่ไปเป็นคู่แข่ง แต่ทาจะไปแฉโพยประวัติของมันให้หมด ท่านผู้หญิงมองดูสภาพแวดล้อมของที่ดินบริเวณนี้ ยอมรับว่ามีการพัฒนาไปมากเหลือเกิน เธอออกปากกับนายศิวาว่า 2-3 ปีก่อนแถบนี้ยังเป็นสวนนะ ดูเถิด ตึกแถวผุดขึ้นมาแล้วสวนก็หายไป อีกหน่อยเถอะนะที่ดินในนี้จะเป็นทองคำ คนมีที่ก็รวยไป ใช่เลย คุณทับทิมมารอที่บ้านทรงศรีเธออยากจะเจอท่านผู้หญิง แล้วเมื่อเธอรับรองแขกเอง เธอก็ออกปากว่ามิน่าคุ้นๆตอนได้ยินชื่อเคยเจอกันที่วัดนั่นเอง ท่านผู้หญิงยิ้มเยื้อนนิดๆ เท่าที่มองเห็นก็น่าพึงพอใจอยู่หรอก ท่านไม่ติดใจประวัติทางทวิปยามากนัก เรวันเองบอกกล่าวหมดและเขายอมรับได้ ตัวท่านเองเพียงแค่อยากจะมาพูดจากับคนเป็นแม่ เพราะเรวันทำไม่ถูก แต่คุณทับทิมยังอยู่ ท่านไม่สบโอกาสจะพูด ได้แต่เอออไปกับคุณทับทิม และท่านก็สะดุ้งกับคำบอกของคุณทับทิม คงจะมาเรื่องลูกสาวของแม่ศรีสินะคะ สงสัยจะเป็นหนูแทมมี่ แม่คนเล็ก ลูกแท้ๆไม่ใช่ลูกเก็บมาเลี้ยงอย่างทวิปิยา หรือไงคะท่านผู้หญิง คนเล็กหนูแทมมี่สุธาทิพย์ใช่ไหมคะ ทรงศรีอยากจะชูส่งผู้เป็นแม่ไปให้พ้นเสียให้ได้นายศิวามองสบตากับเธอแล้วก็ยิ้มแห้ง ท่านผู้หญิงเองตอบเรียบๆว่า ดีเหมือนกันค่ะ พูดจากันตรงๆ ไม่ใช่คนเล็กนะคะ แต่เป็นลูกสาวคนโตทวิปิยานะคะ พ่อหลานชายของฉันเขาว่าเขารักของเขามาก ทางฉันก็เลยอยากจะมาพูดกันชั้นหนึ่งประสาผู้ใหญ่ คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 52 คุณทับทิมงอนป่องกลับไปเที่ยวเรือนของเธอแล้ว ขุ่นใจไปหมด เมื่อรู้ว่าที่หมายของหลานชายท่านผู้หญิงเป็นทวิปิยา หาใช่เป็นสุธาทิพย์หลานในไส้ แม้จะไม่รู้ชาติกำเนิดทางพ่อ แต่เมื่อเธอรักทาริกาเหลือเกิน สุธาทิพย์ก็จึงเป็นหลานคนโปรดเธอไม่สนใจว่ากิริยาของเจ้าของบ้านเช่นเธอจะดูน่าชัง ในสายตาของแขกผู้มาเยือนแค่ไหน รู้แต่ว่าขืนอยู่ต่อมีหวังจะได้เป็นเรื่อง แต่กระนั้นเธอก็ได้ลากไส้ของทวิปิยาออกมากองแล้ว มันไส้ยายท่านผู้หญิงนั่นนักเชียว รู้แล้วทำไมไม่สะดุ้งสะเทือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว หรือกำพืชเดิมของท่านผู้หญิงก็ต่ำชั้นพอๆกันกับนางเด็กนั่นละหนอ เธอโทรกลับไปหาทาริกาอีกหน แม่ทานะแม่เองเพิ่งจะเจอทางก๊กโน้นเขาว่าเขามาขอนางปิยาตายทาริกาอุทาน แล้วคุณแม่ยอมหรือคะแม่ทำอะไรไม่ได้แม่สีออกแป้นแร้นคุณแม่ต้องขวางไว้นะคะแม่กลับมาบ้านแล้วโธ่คุณแม่กลับไปอีกหนเถอะค่ะยังไงซะคุณแม่ก็เป็นแม่พี่สีต้องแจกแจงกำพืชนางปิยาใช่ไหมแม่พูดแล้วทางโน้นยังเฉยเธอรำพันแล้วไหนแม่ทาว่าเป็นหนูแทมมี่ทำไมกลับกลายชัดเจนเข้าสองหูแม่ขนาดนั้นด้วย มันจะต้องทำเสน่ห์กับคุณเรแน่ๆเชียว แม่ว่าปล่อยมันไปดีไหม ไม่ได้ค่ะทาริกาแทบจะกรี๊ดใส่มาตามสายโทรศัพท์เลยทีเดียวกระนั้นหล่อนก็ยังเอ็ดคุณทับทิมอย่างไม่เกรงใจ คุณแม่ไม่น่าจะรีบกลับน่าจะอยู่ขวางจะให้มันได้ใจว่าชนะแทมมี่ก็เท่ากับมันชนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือทาและพี่สีก็คงจะกำเริบอีกแยะทาริกาพานถึงทรงศรีอีกด้วย คงจะเนื้อตัวเต้นเลยสิคะที่จะได้ผู้ชายดีๆมาเป็นลูกเขย มิเสียแรงที่ขุนกันมาจากตลาดมันเน่าทาไม่ยอมนะคะคุณแม่ขาเพื่อลูกกับหลาน ไปอีกสักนิดเถอะค่ะไปขัดขวางไว้โธ่แม่ทาแม่จะบากหน้าไปได้ไง เธอเป็นผู้ใหญ่นั่นเองบางเรื่องก็ออกจะไม่เหมาะนักทาริกาเลยสะบัดเสียงเข้าใส่ คุณแม่ไม่น่าผลุนผลันยอมรับฟังไปก่อนแล้วค่อยตลบหลัง นี่แทมมี่จะต้องพ่ายแพ้หรือคะ ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวนะแม่ทา หลานคุณแม่รักเขามากนะคะโถนี่ทาจะต้องปลอบใจแทมมี่แค่ไหนไม่รู้ได้ก็ปลอบใจกันไปเถอะให้หักใจซะ แล้วเวลานางปิยามันได้ดีชูคอเป็นหลานสะใภ้ท่านผู้หญิงน่ะ คุณแม่ไม่รู้สึกอับอายขายหน้าหรือคะ ทางที่จะเชิดชูมันยังไม่ขายหน้าแล้วแม่จะต้องขายหน้าทำไมแม่ทาเอ้ยแม่ปวดหัวนักแล้วพอก่อนนะ เธอตัดบทง่ายๆทาริกายิ่งหัวเสียสุธาได้ปลอบประโลมหล่อนไปแล้วเมื่อตอนหัวค่ำ แล้วนี่หล่อนลุกขึ้นเดินพล่านทำให้สุธาพลอยไม่ได้นอนเขาไม่พอใจนักก็เขาอยากได้สุธาทิพย์เก็บไว้เองหวงแหนหล่อนนักไม่อยากสูญเสียหล่อนให้ใครพร้อมกันนั้นก็ยังนึกแช่งชักทาริกาทั้งที่เขาเคยพิศวาสบาดจิตต่อหล่อนจนยอมทำผิดต่อทรงศรีมาแล้วเขานึกอยากให้หล่อนเครียดจัดจนเส้นเลือดในสมองแตกล้มลงตึงแล้วตายไปต่อหน้าต่อตาเลยเขาจะได้ครอบครองสุธาทิพย์อย่างออกนอกหน้า ทาริกาเหมือนเป็นขวากหนามชิ้นใหญ่เหลือเกินหล่อนเดินวนมาหยุดตรงหน้าเขาที่ลุกขึ้นนั่งมีผ้าห่มปิดกายท่อนล่างเอาไว้ คุณพี่คะทาจะบอกแทมมี่ยังไงดีนะแกจะต้องเสียใจ ลูกเราจะต้องเข้มแข็งนะทาแค่นี้ไม่ถึงกับตายหรอก อกหักนี่นะคะไม่ตาย ผู้ชายไม่สนใจตัวจะต้องไปฝืนทำไมกันอีกแทมมี่ก็ยังเด็ก ทาไม่อยากเห็นลูกผิดหวังทาไม่ได้เลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกล้มเหลวพบกับความพ่ายแพ้หล่อนมีหัวใจของความเป็นแม่ที่รุนแรงและหลายสิ่งหลายอย่างที่ทาริกาคิดและกระทำเพื่อลูกนั้นออกจะเกินมากกว่าขาดและเป็นการเกินในทางมิชอบอีกด้วย ลูกรักเขามากคุณเรเป็นผู้ชายที่มีองค์ประกอบพร้อมทำไมเล่าลูกของทาแพ้คนอื่นยังพอว่าแต่ทำไมมาแพ้นางปิยาด้วยคอยดูนะมันจะไม่ได้เหยียบย่ำไปบนหัวใจของทัมมี่เป็นอันขาดทาจะทำให้มันย่อยยับให้เขาเขี่ยมันทิ้งสุธาทำตาปลิบๆเขาคิดว่าทาริกาย่อมจะทำได้หล่อนไม่ธรรมดาเลยดูครั้งคราวที่หล่อนจัดการกับทรงศรีหล่อนก็ทำอย่างเลือดเย็นเหมือนทรงศรีไม่ใช่เป็นพี่สาวแท้ๆสุธาลุกมาสวมกอดทาริกาเอาไว้ทาค่อยพูดกับทัมมี่นะถ้าทาพูดไม่ได้พี่พูดเองให้เป็นหน้าที่ของทาก่อนดีกว่าค่ะ ทรงศรีตระหนกนักเมื่อท่านผู้หญิงบอกกล่าวไม่อ้อมค้อมถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างเรวันกับทวิปิยา พ่อหลานชายโทรมาสารภาพเองค่ะ เขายอมรับว่าเขาล่วงเกินเพราะเขากลัวสูญเสียปิยารักเขาหรือเปล่าคะเธอพึมพำเอ่ยถามหากปิยาไม่รักก็คงจะรักดิฉันคงบังคับใจลูกไม่ได้นะคะ เราอยากให้ทางคุณรับรู้ว่าเรารับผิดชอบให้ดิฉันถามลูกก่อนดีไหมคะทรงศรีบ่ายเบี่ยงดิฉันอยู่ไกลลูก แกไม่ได้บอกมาทางนี้เลยหรือคะ ลูกรักดิฉันคงไม่อยากจะซ้ำเติมท่านก็เห็นสภาพของดิฉัน น้ำเสียงของทรงศรีขมขื่นแต่ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเพราะเหตุใด เพราะทรงศรียังมีสำนึกรู้ว่าไม่ควรจะสาวไส้ให้กากินเป็นอันขาด อยู่ห่างจากลูกได้แต่ฝากฝังไว้กับคนอื่นลูกก็เหมือนผู้หญิงตัวคนเดียวค่ะจะถูกหยาบหยามหรือรังแกก็ไม่ยากนายศิวากลืนน้ำลายลงคอรู้ว่านั่นสุภาพแต่ก็ฟังแล้วเจ็บลึกทีเดียวท่านผู้หญิงเท่านั้นยังวางท่าทีสงบแต่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่งในแววตาของท่านที่พร้อมจะเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรามาเพื่อรับรองไว้ขั้นหนึ่งก่อน เมื่อพวกเด็กๆกลับมาเราจะจัดการให้ถูกต้อง ขอบพระคุณค่ะ แล้วทุกคนทางท่านหรือเปล่าคะ คำถามนี้ทำให้นายศิวาผะอืดผะอม คุณแม่ของเขายังอยู่ไหมคะ อยู่ครับ เธอรู้หรือยังคะ คือ เขาอึกอักอย่างที่ไม่เคยมาก่อนเลย ทั้งที่เขาเป็นคนคล่อง ไม่เคยติดขัดและมีมาดพิธีรีตองแบบนักการทูตคนหนึ่ง เขาอึดอัดในหัวใจเป็นอันมาก เธอไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ครับ เธอรู้จักปิย่าไหม คงพอรู้จัก เธอรู้ไหมว่าปิย่ามาจากไหน เอาไว้พูดกันทีหลังดีไหม ท่านผู้หญิงขัดขึ้นมา นั่นเป็นแม่ต้องรับรู้รับผิดชอบในสิ่งที่ลูกชายตัวเองทำ ส่วนดิฉันขอพูดกับปิย่าก่อนค่ะ คุณจะตำหนิแกไม่ได้นะคะ ดิฉันรู้ว่าควรจะพูดกับลูกสาวอย่างไร ที่อุตส่าห์มาแสดงน้ำใจต่อกันครั้งนี้ ดิฉันขอบพระคุณค่ะ หวังว่าจะเมตตาต่อปิย่าตลอดไป แกอาภัพมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทราบไหมคะว่าแกเป็นมาอย่างไร รู้จากปากดิฉันคงจะเหมาะกว่ารู้จากคนอื่น ดิฉันไปเจอแกที่ตลาดสดค่ะ เด็กตัวนิดเดียวเดินตกท่อลงไป แล้วแม่ยังตีซ้ำทั้งที่เปียกปอน เข้าไปดูสภาพบ้านของแกมาแล้ว แม่แกเป็นเมียน้อยเขาค่ะ กลัวผัวลาน แกเป็นลูกผู้หญิง เตี่ยของแกไม่ได้ต้องการแกมากนัก ดิฉันน่ะไม่มีลูกเลยขอแกมาเลี้ยง รักแกเหลือเกินค่ะ พาไปอยู่อเมริกาด้วยกันก็หวังจะให้แกได้ดิบได้ดี ดิฉันอยากจะส่งเสริมแกจนถึงที่สุด หัวใจแม่อีกดวงหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นหัวใจแม่ที่แตกต่างไปจากหัวใจของทาริกาลิบลับ อย่างน้อยความรักของทรงศรีก็ไม่เจือปนไปด้วยความลุ่มหลง ที่จะเห็นลูกตัวเองวิเศษเลิศเลอ และจะต้องชนะลูกคนอื่นโดยตลอด ให้ดิฉันได้ติดต่อกับปิยาก่อน และดิฉันจะติดต่อส่งข่าวไปนะคะ ส่วนทางท่านก็น่าจะได้บอกกล่าวคุณแม่ของเขาก่อนนะคะ ลูกดิฉันทั้งคน หากแกจะต้องเข้าไปผจญกับคนที่ไม่ได้รักแก ดิฉันคงจะหัวใจสลายเสียก่อนแกค่ะ พ่อศิวาว่าไง จะบอกกับแม่รองรองเองไหม เขาอึ้ง ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะบอกกับภรรยาโดยเริ่มต้นอย่างไร เพราะรู้นิสัยของเธอดี หรือจะให้แม่จัดการให้ คุณแม่จะรับเป็นภาระหรือครับ ก็คงจะเกรงใจแม่บ้างกระมัง แล้วก็ไปออกกับเด็กคนนั้นแทน แม่จะพยายามตะล่อมให้ดีที่สุด รังรองเป็นคนถือตัวและค่อนข้างจะมีอะไรพิเรนพิเรน นี่ขนาดพ่อศิวารู้นิสัยของเมียนะ หากไม่รู้เลยล่ะ เรื่องของพ่อศิวาเองน่ะ ก็ระวังหน่อยนะ ผมก็พยายามปิดเจ้าปานเองก็ไม่ปากมากอยู่แล้ว แม่รู้เอาละแม่จะลองเกริ่นเองแต่เห็นจะบอกไม่ได้มั้งว่าตาเรได้เด็กนั่นแล้วแม่รังรองดูถูกแย่ไปเลย ผมต้องรบกวนคุณแม่ด้วยเดือนหน้าผมจะไปราชการต่างประเทศอาจจะแวะไปดูเรได้ไปพูดกันตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชายกันโทรไปก่อนก็ได้นี่พ่อน่าจะได้คุยกับลูกอย่างน้อยสอนให้เขารู้จักรับผิดชอบสูงๆสักหน่อยครับผม ทาริกาโทรมาหาทรงศรีทั้งที่ไม่เคยติดต่อมาเลย ตอนทรงศรีรับโทรศัพท์เธอเหยียดยิ้มจำเสียงของทาริกาได้ดีเสมอไม่ว่าเธอจะหลับหรือตื่นเพราะทาริกาเป็นฝันร้ายเสี้ยวหนึ่งในชีวิตที่มีเลยทีเดียวชีวิตเธอมาตกอยู่ในบ้านเหมือนคนไม่มีทางไปไหนได้ก็เพราะทาริกาเพียงคนเดียวการกระทำของทาริกาเลือดเย็นและช่างไม่เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้อง เพียงเพราะตัณหาชักนำเพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งน้องก็ลงมือทำร้ายพี่สาวตัวเองได้ลงเธอเองหรือทรงศรีถามอย่างเยือกเย็นจำเสียงทาได้แม่นนี่คะใครจะลืมนางคนใจร้ายอย่างเธอได้พี่ศรียังโทษทาไม่เลิกเธอรู้อยู่แก่ใจไม่จำเป็นต้องมาอ้างช่างเถอะค่ะทาไม่ทะเลาะด้วยเพราะทาเป็นฝ่ายได้พี่ศรีจะเป็นคนแพ้แล้วชวนหาเรื่องทาก็ต้องอดทนทาโทรมาเพราะเรื่องลูกของเรา อ๋อฉันรู้แล้วรู้อะไรคะเธอคลั่งละสิที่ปิยาชนะลูกเธอ ลูกพี่ศรีระรานลูกทาเธอแพ้บ้างไงผู้ชายเขาสนใจปิยาไม่ใช่แทมมี่แต่ทาไม่ยอมนะคะ นั่นมันเรื่องของเธอแล้วเธออย่าคิดนะว่าฉันอยู่ทางนี้คราวนี้ฉันจะปกป้องลูกฉันไม่ได้ถ้าพูดกันตามทะเบียนแทมมี่ก็ลูกพี่ศรีนะคะฉันจำเป็นต้องรับถ้าเธอแสฉันจะแฉกับแทมมี่เองกำพืชของแทมมี่น่ะจะว่าไปแล้วต่ำช้ากว่าปิย่าเพราะมันหาพ่อไม่ได้ แค่นี้นะทาพี่ไม่อยากจะเสียเวลากับคนอย่างเธอ